ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาสิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาส้มเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาส้มควายเนาะค่ะเนาะอันหลังจากที่เมื่อวานนี้เอาผู้บ่าวดอนมาหา ผู้สาวขันทองเนาะค่ะเนาะสิเป็นจังไดสิเว้าความคืบหน้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนี้ก็เอาเขานอนคอกนอนเว้นล่ะค่ะ พอดีกันไว้พี่เนาะค่ะเนาะกันห้องให้เพิ่น เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นลงแล้วค่ะผู้ราคารอบหน้าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจะคอยเสียให้ผู้บ่าวใกล้เนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พากันนอนเย็นซวยๆอยู่ในคอกเนาะค่ะเนาะเข้าคอกนอนเว้นค่ะเพราะว่าเอาออกกินแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะวันหยุดวันอาทิตย์เด็กๆเอาไปเลี้ยงแต่เช้าเลย เป็นไงคะบ่าวดอน <laughs> แม่บ้านเอิ้น เอิ้นบ่าวดอนเนาะค่ะเนาะควายดอน <laughs> ภาษาไทยก็สิเอิ้นควายเผือกเนาะค่ะเนาะพอดีก็เอาพ่อพันธุ์มาแตาอันบ้านเซิมพุ่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องมาแตานำคุณพ่อซ้ายบ้านเซิมพุ่นล่ะเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านเพิ่นก็แก่มาส่งพอดีผู้สาวลงแล้วเนาะค่ะก็เลยได้เอานอนไว้พี่พ่อแม่พี่น้อง ขึ้นรอบนาพุ่นล่ะค่ะจังค่อยอัน อันนี้ใหม่เนาะค่ะเนาะจังค่อยสิได้ผสมกันใหม่เซิงกันใหม่พ่อแม่พี่น้องอื้อเว้าแบบง่ายๆบ้านเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังดอกติ <laughs> เซิงก็ว่าเซิงแล้วเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องยายเพ็ญก็อ้อมค้อมบ่เป็นดอกเว้าตรงๆจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็เข้าคอกนอนเว้นเพิ่นยำย่อยๆอยู่ค่ะ ผู้สาวกำลังอั่น กำลังหลับแล้ว อันคุณแม่มากวนเพิ่นก็เลยมื่นตามองขึ้น ผู้บ่าวก็นอนกินเออยืนกินเฟียงงอดๆอยู่นะคะเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเด้อจ้าเด้อ เจ้าของอันคุณพ่อก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะเด้อ อันน้องๆเขาก็เบิ่งดีอยู่น้องต้นกล้ากับน้องฟ้าก็ได้มื้อเช้าก็พากันไปเลี้ยงพู้นจ้าหญ้าหลายๆพู้นล่ะ ก็จูงเอาผู้ละโตเนาะค่ะเนาะ อันพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณอัน ขอบคุณอันคุณพ่อซ้ายหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ไว้วางใจพวกเฮาเนาะค่ะเนาะให้เอาอันพ่อพันธุ์มานอนอยู่พี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่นก็ให้เอามาเลี้ยงให้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาเพิ่นก็อยากกัน หุ่นดีแน่เนาะจ้าเนาะอันอันนี้เอามามื้อแรกเด้อค่ะเด้อบัดนี้รอส้มตอนมื้อสิกลับเด้อค่ะเด้อสิเป็นสิต่างกันบ่เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ว่าความแตกต่างสิเป็นจั่งใดอันนี้เอามาแต่นำพ่อเพิ่นก็เป็นประมาณนี้ล่ะค่ะเมื่อวานก็สิหุ่นดีๆแน่พ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ถ้ารอลุ้นมื้อมื้อเพิ่นสิกลับบ้านเด้อค่ะเด้อ <laughs> สิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ประมาณอันของก็ปีกว่าค่ะ ของก็อันผู้บ่าวของก็ปีกว่า ผู้บ่าวของก็ปีกว่านะคะเนาะ ผู้สาวก็อายุหลายกว่า หลายกว่ากันหลายเติบอยู่ค่ะ พอดีเพิ่นบ่ทันได้ลึงกินกันเนาะค่ะเนาะก็เลยมาเอาเลี้ยงใส่กันก่อนพ่อแม่พี่น้องขึ้นเที่ยวนาพุ่นล่ะค่ะเพิ่นค่อยสิอันนี้ กินกินดอนกินกินแล้วก็นอนมื้อแลงสามโมงแลงก็ออกกินหญ้าใหม่เด้อเลี้ยงเป็นเวลาเนาะค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็เลี้ยงเป็นเวลาเดิค่ะ ตอนเช้าก็หกโมงเช้าออกกินหญ้าค่ะ สวยมาแดดร้อน เอามานอนน้ำกินน้ำแล้วก็อัน เขานอนพักผ่อนอยู่ในคอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากินเป็นเวลาเพิ่นยังคอยอ้วนท้วมสมบูรณ์พ่อแม่พี่น้องคือคนนี่ล่ะถ้าได้นอนเว้นก็อ้วนเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าคนว่าสัตว์อีหยังต่างๆ ได้กินแล้วก็ได้พักผ่อน ก็สมบูรณ์เนาะค่ะถ้ามีแต่กินเบิดมื้อเพิ่นก็บ่มีเวลาพักผ่อน กินดอนกินกินแล้วก็นอน อันไปกินหญ้าอยู่นอกแล้วก็มากินเฟี้ยงอยู่ในอั่นคอกพร้อม กินแล้วก็นอนเว้นสามโมงแลงก็ออกกินหญ้าใหม่อ้ายสิออกกินหญ้าใหม่เด้อ ก็มารีวิวให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ติดตามอยู่เนาะค่ะว่า เพิ่นก็เป็นห่วงควายเพิ่นเพิ่น ก็คิดนำคือว่านั่นล่ะเฮากัน อันพวกเฮาก็ได้ลงทาง YouTube ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อคุณพ่อเด้อน้องมากเด้อก็สิประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวนี้ประมาณเที่ยงไอ้ฟ้าก็ได้เอาเข้าคอกนอนเว้นแล้วล่ะ มื้อแลงพุ่นแล้วก็สิออกกินหญ้าใหม่เนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะสาวขันทองก็ได้รับแล้ว เบ้ยออมสินหน่อยคือนอนหลับตามุยๆแต่ว่า <laughs> พุ่นน่ะคุณแม่นสวยก็โอ้ยจะมันยืนนอนค่ะเนาะคือบ่นอนลงดีๆเนี่ยเถิน เออ อันนี้ก็ตัวแม่เนาะค่ะเนาะนี่ น้องออมสินน้อย <laughs> เอานอนนอนแม่บ่กวนแล้วเด้อบัดนี้เด้อ จ้าพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามพวกเฮามาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาเสมอมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ